วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงไพทีพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีหล่อพระพุทธอังคีรสเนื้อทองคำและเนื้อเงิน ขนาดหน้าตักสามนิ้ว ซึ่งจำลองจากพระพุทธอังคีรส พระประธานประจำพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เพื่อเป็นของเฉลิมพระขวัญและเฉลิมพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในโอกาสที่ทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพุทธอังคีรสเนื้อทองคำ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ขอพระราชทานถวายเพื่อเฉลิมพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพระพุทธอังคีรสเนื้อเงิน ขอพระราชทานถวายเพื่อเฉลิมพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระพุทธอังคีรส พระประธานในพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ปางสมาธิ จีวรริ้ว หน้าตักกว้าง สองศอกคืบ พระฉวีวรรณเป็นทองคำกะไหลทั้งองค์ ซึ่งเป็นทองคำจากเครื่องทรงของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ พระพุทธอังคีรสเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระนามหนึ่ง แปลว่ามีพระรัศมีซ่านออกจากพระวรกาย